อ่าโอนเสร็จย้ายเสร็จไปวันนี้เลยครับ
ว่าจะไปเลยแหละพอดี
อืม
ลูกสาวก็เออเขาจะอะไรเขาเรียกปักปักปักหินอะไรนะ
อืม
ลูกสาวเรียนจบพอดีก็เลยว่าจะไปปักหิน เขาก็
บ่ายๆเย็น
ครับบ่ายๆเย็นๆทำใบเคลื่อนย้ายเสร็จเราก็ไปเลย
ๆน่าจะแป๊บเดียวครับใบย้ายอะเพราะว่า
เพราะว่าผมทำใบตอบรับมาแล้ว
อ๋อ
ผมเอามาพร้อมแล้ว
อ่า
ไปถึงก็ให้แต่เขาเขียนให้ก็ กลับเราก็เอาตัวนี้ไปยื่นให้เขาคืนที่ผมเอามาเมื่อคืนนี้นะ
ครับ
เราก็ไปยื่นให้ยื่นให้เขากลับคืน
เคยเจอมาบ้างยังครับเนี่ย
ยังไง
ไอ้ถุงเงินเนี่ย
เจอยังไง
เจอกับมาเจอบ้างยังครับ
ก็เคยเจอนะ
เคยเจอ
ก็เคยเจอแต่ก็
เคยเห็น
มันก็กลัวแต่มันไม่ได้วิ่งหรอก
อ่าอ่า
ก็กลัวหัน
ครับ
ซ้ายหันขวาเฉยๆ
อ่า เดี๋ยวมันก็คุ้นทั้งนั้น
อืมมันก็หันซ้ายหันขวา
เดี๋ยวก็คุ้น
มันไม่กลัววิ่งนะมันกลัวสู้ไอ้ตัวนี้
เหรอ
<laughs> มันไม่กลัวมันไม่ค่อยวิ่งหรอก มันก็มีหันซ้ายหันขวาแหละ ธรรมดาของมันไม่เคยเจอเนาะ แต่รถมันไม่เป็นไรนั่นรถพ่วงมันก็วิ่งมันก็นี่ก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
ก็อยู่เฉยของมันเหมือนกัน
ใช้ผล อืม ท่าประจำ ท่าประจำของเขาครับ ท่าประจำท่าประจำ ท่าประจำ ต่อไปนี้ไม่มีท่าประจำที่นี่แล้วลูกชาย เป็นรถถุงเงิน สองสี่ห้าสี่แปดสามสองสี่ห้าสี่สุรินทร์ครับผม นะครับ ดูชัยพลกันครับผม แล้วก็ดูนี่ ถุงเงิน นะครับ ถุงเงินที่มาถึงเมื่อคืนตีสาม ไม่ยอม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  ไม่ยอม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 ไม่ถ่ายถุงเงินไม่ถ่ายถุงเงินถ่ายชัยพลลูก อ่อนสุดแล้วครับผม กอด กอด กอดแข้งกอดขา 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 อย่างที่เขาบอกนะครับ ถ้าทำธุระเสร็จอะไรเสร็จเขาก็ น่าจะเดินทางกันเลยครับ เย็นๆ ถึงนู้นว่าคงดึกๆ เหมือนเดิมนะครับ เล่นฝุ่นเก่งอยู่ครับ เล่นฝุ่นถูตัวเก่งอยู่ นะครับก็แนะนำตัวครับ ชื่อมงคลครับ ชื่อเล่นเขาชื่อถุงเงิน นะครับ มาจากสุรินทร์ครับ หกขวบเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ครบหกขวบก็ย้ายมานี่ครับ ย้ายมาแทนชยพลให้ชยพลไปอยู่นู่นแทนครับ <laughs> ไม่อยากฟังไม่อยากฟัง ไม่อยากฟังรับไม่ได้อือหือรับไม่ได้ครับรับไม่ได้โอ้โหไม่เคยทำท่านี้นะครับ <laughs> เออเออเออ เออ เออเออ เออเออ อืมอืมอืม นะครับ ก็ ฝาก ติดตาม <laughs> ต่อไปนะครับผม ก็ อืม มันอาจจะเป็นความชอบและความจำเป็นของ ของของคนเลี้ยงนะครับผม อ่า เราอยากได้ตัวใหญ่ เขาก็ อยากใช้ตังค์นะครับ ก็ นะครับ ตกลงกัน นะครับ แลกกันแล้วเราก็แถมให้เขาไปครับ แปะให้เขาไป จำนวนหนึ่งครับ ยังทำท่าทำทางใส่อยู่นะครับ เพิ่งเจอกัน นะครับ ยังไม่ได้อะไรครับ เขาจะมีท่าทางของเขาครับ เขาก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองเขาแล้วครับ ไซส์นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยจัดการสั่งสอน พูดคุยกัน ปรับทัศนคติ นะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ